ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยความเขียวชอุ่มและสายน้ำใส ราวกระจกเงา มีหมู่บ้าน เล็กๆ ของเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ที่อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขในหมู่บ้านนี้ มีหนูแฮมสเตอร์ ตัวน้อยขนฟูนุ่มนิ่มชื่อ น้องอันลิน เธอเป็นเด็กน้อยที่สดใสและขี้สงสัย ชอบออกไปสำรวจโลกกว้างรอบตัวเสมอ แม้ว่าเธอจะตัวเล็กจิ๋ว แต่ใจกลับใหญ่ยักษ์ไม่แพ้ใคร โอ้โห อะไรกันเนี่ย น้องอลินพูดพร้อมเอียงหัวมองด้วยความสงสัย สัตว์ตัวนั้นหันมาและยิ้มให้เธออย่างใจดี สวัสดีจ้า หนูน้อย เราเป็นแรคคูนชื่อพี่ปาวาน พี่ปาวาน ทำไมถึงชื่อน่ารักแบบนี้ล่ะคะ น้องอลินถามอย่างฉงน พี่ปาวานหัวเราะเบาๆ ก่อนตอบ เพราะตอนเด็กๆ พี่ชอบว่ายน้ำเล่นในลำธาร และชอบกระโดดน้ำเหมือนปลาวาฬไงล่ะ น้องอลินหัวเราะออกมาจนแก้มป่อง ฟังดูสนุกจังเลยค่ะ จากวันนั้นเป็นต้นมา น้องอลินกับพี่ปาวานกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน แม้พวกเขาจะต่างกันมาก น้องอลินตัวเล็กนิดเดียว แต่พี่ปาวานตัวโตขนาดเกือบเท่าต้นไม้ แถมยังชอบกินผลไม้และหาอาหารกลางคืน ในขณะที่น้องอลินชอบสะสมเมล็ดพืชและนอนกลางวัน แต่พวกเขาก็สนุกกับการใช้เวลาด้วยกัน วันหนึ่ง น้องอลินชวนพี่ปาวานไปผจญภัยในป่าลึก เพราะเธอได้ยินมาว่ามีดอกไม้เวทมนต์ที่สามารถเปล่งแสงในยามราตรีได้ หากได้ดอกไม้นั้นมาจะทำให้ป่าสวยขึ้นไปอีกหลายเท่า แต่ป่านั้นมันอันตรายนะ พี่ปาวานพูดอย่างห่วงใย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าพี่ปาวานไปด้วย น้องอลินยิ้มตาหยี พี่ปาวานถอนหายใจเบาๆ ก่อนพยักหน้า เอาล่ะ แต่เราต้องระวังนะ ระหว่างทาง พวกเขาเจออุปสรรคมากมาย ทั้งเถาวัลย์รกชัฏ สะพานเชือกที่โยกเยก และแม้กระทั่งฝูงนกฮูกที่เฝ้าป่า แต่ด้วยความฉลาดของพี่ปาวานที่ใช้กรงเล็บแหลมของเขาปีนป่ายและแก้ปัญหาต่างๆ รวมถึงความกล้าหาญของน้องอลินที่วิ่งนำหน้าอย่างรวดเร็ว พวกเขาก็สามารถผ่านทุกอุปสรรคมาได้ ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงลานกว้างที่เต็มไปด้วยดอกไม้เรืองแสงสวยงามราวกับดวงดาวบนพื้นดิน ว้าว สวยมากเลยค่ะ น้องอลินร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น พี่ปาวานยิ้มและบอกว่าใช่แล้ว มันสวยจริงๆ แต่รู้ไหม สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ดอกไม้หรอก มันคือการที่เรามาถึงที่นี่ด้วยกันต่างหาก น้องอลินพยักหน้าและยิ้มกว้าง ขอบคุณนะคะ พี่ปาวานที่คอยปกป้องและเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของหนู ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาน้องอลินและพี่ปาวานก็ยังคงผจญภัยด้วยกัน ไม่ว่าจะเจอเรื่องยากแค่ไหน พวกเขาก็ไม่เคยยอมแพ้ เพราะพวกเขารู้ว่ามิตรภาพที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความเหมือน แต่อยู่ที่หัวใจที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ